ตอนที่สิบห้าปีเหล่านั้นที่ถูกลืมไปในรูปภาพ
ผู้จัดการเสี่ยวจินอรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีค่ะ
ฉันซื้อมาจากร้านกาแฟข้างล่างบริษัทน่ารักไหม
น่ารักจัง ฉันก็อยากได้ แหวนแต่งงานเธอสวยจังเลยอะ
ใช่ไหมล่ะฉันกับสามีไปเลือกด้วยกันเลยนะ
พวกเธอกำลังคุยอะไรกันเหรอ
อ๋อลูกอมอุ้งเท้าแมวค่ะ น่ารักไหมคะ <laughs> ผู้จัดการเสี่ยวจินฉันให้คุณแล้วกัน
ไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณพวกเธอกินเถอะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นพวกเราไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แหวนแต่งงานเหรอ เราเองก็อยากได้นะ นายมาได้ยังไงน่ะฮะ
วันนี้ไม่มีเรียนการบ้านก็เรียบร้อยแล้ว เลยมารับคุณ
ฉันก็จัดการธุระเสร็จพอดีไปกลับบ้านกัน
เดี๋ยวก่อน มีของจะให้คุณ
หึ อะไรเหรอ
ยื่นมือมา
หรือว่าเขาจะให้แหวนเรากันนะ
ปิดตาก่อน ห้ามแอบมองนะ
อืม
แต่แตนลูกอมอุ้งเท้าแมว ชอบไหม
อืม
ตอนเลิกเรียนไปร้านเหลียงจริงๆมาเหลือไม่สุดท้ายแล้วนะผมก็เลยรีบซื้อมาเลยผมว่าคุณต้องชอบแน่
ถ้างั้นฉันจะเก็บมันไว้ดีๆเลย
ผมจะเก็บซ่อนคุณไว้ดีๆเหมือนกัน
อืม
ไปเถอะ อยากกินอะไรล่ะ
อยากกินอาหารที่นายทำ
อ๋อได้สิ เดสทินี รักนี้พี่ขอ มาชิมดูนะ ระวังร้อน
สุดยอดไปเลย เฮ้ย
หลงหลง จู่ๆผมก็คิดปัญหาชาวออกข้อหนึ่ง เสี่ยวไปหนึ่งตัว บวกกับเสี่ยวไปอีกหนึ่งตัว เท่ากับเท่าไหร่
เสี่ยวไปอะไรกัน
ไปที่แปลว่าขาวไงดูอีกทีนะ เสี่ยวไปหนึ่งตัวบวกกับเสี่ยวไปอีกหนึ่งตัวเท่ากับเท่าไหร่
ฮะเสี่ยวไปสองตัวไง
กระต่ายสีขาวสองตัวต่างหากแล้ว
นายเล่นมุกแป๊กขนาดนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ย
แป๊กตรงไหนดูใหม่นะเสี่ยวไปสองตัวฮะ ฮะ
เสียวไป เมื่อก่อนพวกเราสองคนเคยเจอกัน
กระต่ายสีขาวคุณดูกระต่ายสีขาวสิ
นี่อะไรน่ะแหวนแต่งงานเหรอ
ใช่นะสิ
ฉันเองก็มีเหรอ
ถ้าคุณไม่มีแล้วใครจะมีผมวางไว้ในห้องนอนคุณกลัวถูกจับได้จะตาย
ฮะ ฮะ ฮะเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ฮะ
ผมเตรียมไว้ตั้งแต่วันที่รับปากจะแต่งงานกับคุณต่อมาไม่ทันได้ให้ก็เลย หาโอกาสให้ไม่ได้อีกเลย <laughs> สวยจัง
ตอนนี้ฉันเชื่อแล้วว่าฉันเป็นรักแรกพบของนาย ฉันนี่มีเสน่ห์จริงๆเลย
ใช่คุณมีเสน่ห์ที่สุดแล้ว
ฮะ
เออนี่ร้อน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 
ปั่นวิทยานิพนธ์อีกแล้วเหรอ
หลงหลง พวกเรา ซื้อตู้เย็นสักตู้เถอะ
แต่พวกเราก็ไม่ได้กินข้าวที่บ้านทุกมื้อสักหน่อย ไม่จำเป็นหรอกมั้ง
ผมรู้ ว่าคุณกลายเป็นแบบนี้ เพราะเรื่องเมื่อห้าปีก่อนที่คุณถูกขังอยู่ในรถกระบะห้องเย็น หวังว่าคุณจะสามารถ
ชิวปีบอกนายสินะ มันก็แค่อุบัติเหตุเท่านั้นแหละ
แต่ว่าหลังจากนั้น คุณก็เซนซิทีฟกับอุณหภูมิมากๆตอนนี้ยังทนแม้แต่ตู้เย็นไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมไม่อยากให้คุณเป็นแบบนี้
นายหมายความว่า ฉันไม่ค่อยปกติสินะ
ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นแค่กลัวว่าถ้ามีวันหนึ่ง เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีกแล้วผมไม่ได้อยู่ข้างคุณคุณจะทำยังไง
ถ้างั้นต่อไปนาย ก็พยายามอยู่ข้างฉันให้ได้ตลอดเวลาสิ ตกลงไหม
วันที่เกิดเรื่องกับหลงหลงเธอมาที่โรงเรียนพวกเรางั้นเหรอ
หืม โรงเรียนพวกนายเหรอ หรือว่านายจะเป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมเซี่ยงหยางอะ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าตอนเรียนม หก ผมจะไปโรงเรียนน้อยมากแต่ผมก็เป็นนักเรียนโรงเรียนเซี่ยงหยางจริงๆ
ถ้างั้นก็บังเอิญมากเลยนะเพราะว่ารองผู้จัดการจินเองก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนนั้นมาครึ่งปีด้วย
รองผู้จัดการจินเหรอ
ก็ใช่นะสิจินซีเฉินรองผู้จัดการจินไงฉันจะบอกให้ว่าจินซีเฉินรองผู้จัดการจินน่ะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับผู้จัดการเสี่ยวจินของพวกเราประเภทที่ว่ารู้จักตั้งแต่เด็กภายหลังคุณแม่รองผู้จัดการจินจะแต่งงานเข้าตระกูล <laughs> ผู้จัดการเสี่ยวจินของเรานิสัยเป็นไงนายก็รู้เธอทนไม่ได้ก็เลยวิ่งไปหาจินซีเฉินที่โรงเรียนทันทีเลยใครจะรู้ว่ามันบังเอิญขนาดนั้นมันเป็นวันนั้นนั่นแหละ ที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น
คุณจำวันที่ของวันนั้นได้หรือเปล่า
เหมือนว่าจะเป็น วันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนน่ะนะ รองผู้จัดการจินออกจากโรงเรียนไปได้ไม่นานก็เกิดเรื่องขึ้นเลย นี่นายกู้ นายแน่ใจนะว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้นะ
ยังไงก็ต้องตรวจสอบ ผมเคยเห็นท่าทางตอนที่เธอกลัวมาแล้ว ตอนนั้นเธอจะต้องสิ้นหวังมากแน่ๆ
ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะเล่าให้นายฟังอีกหน่อยก็แล้วกัน
ซีเฉินไม่ได้อยากทำให้นายตกใจนะ กู้ฉงเป่ยจะตรวจสอบเรื่องที่ผู้จัดการเสี่ยวจินถูกลักพาตัวเมื่อปีนั้น
เขาอยากตรวจก็ตรวจไปสิ นายจะกลัวอะไรไม่ทราบ
ก็ปีนั้นฉันเป็นคนแอบคิดไอเดียนี้เพื่อที่ผู้จัดการเสี่ยวจินจะได้ยอมรับนายเข้าตระกูลจินไง เฮ้ย
นายพูดจาเลอะเทอะอีกแล้วเนอะ
โอ้ยใช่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  ฉันพูดจาเลอะเทอะพูดจาเลอะเทอะเองล่ะ แต่กู้ฉงเป่ยคนนี้ ถ้าเขาจะตรวจสอบจริงๆแล้วก็ เกิดเจออะไรขึ้นมาจะทำยังไง
นายว่า
ฮะ
ถ้าตระกูลจินรู้ว่า กู้ฉงเป่ยไม่เพียงแค่มาตีสนิทกับหลงหลง แต่เขายังเป็นคนที่ลักพาตัวหลงหลงเมื่อห้าปีก่อนด้วย ประธานจินจะจัดการเขายังไง
อ๋อ <laughs> ฉันเข้าใจแล้ว
อาจารย์จินเตรียมสอนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ในหมู่อาจารย์ฝึกสอนของมหาลัยเราคุณเป็นคนที่โดดเด่นมากเลยนะถ้าขยันอีกหน่อยก็ได้ทำงานที่โรงเรียนต่อแน่
ขอบคุณอาจารย์เฉิน
อ้อการแข่งขันออกแบบระดับเมืองอาจารย์จินเป็นผู้รับผิดชอบใช่ไหม นักเรียนห้องเรามีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่ากู้ฉงเปยแม่ของเขาเป็นผู้จัดการใหญ่ของการก่อสร้างตระกูลกู้แล้วก็เป็นศิษย์เก่าของเราอีกด้วยนะหลายปีมานี้ก็ให้ความช่วยเหลือกับโรงเรียนไว้ไม่น้อยกู้ฉงเปยเด็กคนนี้นะถึงจะเอาแต่ลาแล้วก็ไม่มาเรียนอีกเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องออกแบบเขามีพรสวรรค์มากเลยนะเรื่องการแข่งขันออกแบบระดับเมืองก็ฝากอาจารย์ดูแลให้มากๆหน่อยนะ
อ๋อ
อาจารย์จินครับ ทำไมส่งต้นฉบับการออกแบบของผมคืนล่ะ
พิมพ์เขียวออกแบบของเธอเนี่ยมันเลยเวลาส่งมาแล้ว เพื่อความเป็นธรรมต่อเพื่อนๆเธอ อาจารย์จำเป็นต้องส่งคืน
ใช่ครับ เวลาปิดรับสมัครคือเวลาเที่ยงตรง ผมส่งสายไปครึ่งชั่วโมงก็จริงแต่ผมมาสายเพราะธุระที่บ้านช่วยอนุโลมให้หน่อยได้ไหมครับ
ถึงจะเกินไปแค่นาทีเดียวหมดสิทธิ์ก็คือหมดสิทธิ์นี่สิทธิ์ที่เรียกว่ายุติธรรม นักเรียนอย่างเธอที่แม้ไม่ตั้งใจเรียนใช้เส้นสายเพื่อให้ได้ทุนการศึกษาและไปเรียนต่างประเทศ นักเรียนอย่างเธอได้รับสิทธิ์ที่มากกว่าคนอื่นตั้งแต่เกิดแล้วทำไมเธอต้องได้รับข้อยกเว้นในเรื่องนี้อีกด้วย
อาจารย์จิน ผมยอมรับว่าผมหมดสิทธิ์แข่ง แต่มีบางเรื่องที่ผมต้องแก้ไข ผมไม่เคยใช้เส้นสายอะไรทั้งนั้นแล้วก็ไม่เคยได้รับข้อยกเว้นอะไร เพราะครอบครัวของผมด้วย กรุณาอย่าอคติกับผม โปรดติดตามตอนต่อไป ว่ากันว่าทุกคนจะตกหลุมรักเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นและหลังจากนั้นคุณจะตามหาเงาของเขาหรือเธอ